ก็เอาละครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะมาจัดการบอสอีกตัวกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ทางตรงหน้าทางเข้าของบอสแล้วนะ เอาจริงๆมันก็เป็นแค่มินิบอสแหละครับ ผมก็เลยจะคิดว่าผมจะจัดการสักสองตัวเลยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็คือเป็นบอสใหญ่หนึ่งและมินิบอสหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ลงไปเลยกันดีกว่า มีแบบวิธีลงไม่เจ็บปะ ไม่น่าได้ โอ้ต้องเจ็บตัวละ เซฟก่อน เฮ้ย แย่ละ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เปิดมาก็จะตายเลย ว้าว อุ้ย โล่แตก อุ้ย เถื่อน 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 โอ้ยฮะ อันนี้กันได้ไหม กันได้ ทางบอสก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ โอเค เฮ้ย ไอตัววิ่งหนี เกลียดมากเลย เชี่ยด้วง ออกไป อยู่ อ๋อนี่ไง เจอเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อ่าเจอละ โห แม่งรอกูอยู่ข้างล่างแล้วอะ อุ้ยสลามเลือดเยอะจังเลย ไป เอาละทอชหมดแย่แล้วไง นี่แหละห้องที่ตามหา ห้องนี้เลยที่ตามหา เอาทอชมันเยอะ คือเขาก็รู้นะว่าแบบมันต้องใช้ทอชเยอะ กล่องปกติ โอ้ ของดี อันนี้สแต็กได้ ว้าว อืม เฮ้ย แผนที่ เฮ้ยเจอละ ว้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เจอละเจอละ ขอเตรียมก่อนขอเตรียมก่อน โอ้ในที่สุดเราก็เจอบอสแล้วฮะ ก็ไม่ได้นานอย่างที่คิดนะเว้ย เอาละ ไปเลย โอ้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  เอา แล้วมันไม่ดรอปไง อ๋อไม่นี่ไง ได้แล้ว ไม่ได้ เอ็กซ์ พี เฉยๆนี่ โอ้ยซอมบี้แม่ง อันนี้เอามา โอ้ยเสียงดังมากเลย เรียบร้อยฮะ อายุขัยหมด Extra Damage ก็ เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกวันแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้นี่ผมดึกมากเลย คือผมจะสู้ไฮด้าวันต่อไปของผมในคลิปนี้แหละ ก็เดี๋ยวเจอกันฮะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะ สำหรับ ไปตบไฮดรา แต่ว่า เรายังเข้าไปไม่ได้หรอก เพราะว่าเราต้องกินสตูเนื้อแสนอร่อยนี่ก่อนเลย อืม มีภูมิต้านทานไฟ โอเคละ โอ้ แล้วทำไมมันมืดขนาดนี้วะ เฮ้ย มืดจังเลยอะ โอ้ย สว่างขึ้น โอเค เอาล่ะ ไฮดราอยู่ข้างหน้าเราเองฮะ จริงๆของผมก็ยังไม่พร้อมขนาดนั้นหรอกแต่ก็โอเค ไม่นั่นไง เอาละเอาละเอาละเนี่ยแหละ บอกเลยว่า ไฟไหม้ฮะ โอ้ย มาล้านก้อนอะไรเนี่ย มา มา ซอมบี้ไปเลยฉันเลือกนาย ไปตบมันสิวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อืมอย่าไปตบมันสินั่นแหละ ซอมบี้กูกระจอกชิบหายเลย อ๋อ นี่ไง ว้าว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  นี่นี่นี่ โว้ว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  กระสุนหมดแย่ละ โอ้ แรงแรงแรงหรือวางเตียงเลย อ้าวนอนระหว่างสู้เลยแหละพี่มาไรพี่มาไร นี่ไง นี่ไง เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมันคำรามเออ นี่ไง ว้าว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  ใจเย็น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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไฟมันแรงไฟมันแรงโอ้ยไฟมันแรงมากไฟมันแรงมาก ไฟมันแรงครับไฟมันแรง โอเค นี่ นี่ ขวานปราบ Hydra โอเคโอเค เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บเลย เจ็บไปดิ โอ้ โอเค โว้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  โอเคแล้วผมก็ตายไปครั้งแรกจนได้เลยแหละ โว้ โอ้ยว้าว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 ร้อนร้อนร้อน โอเค โอ้ยโอ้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  อ๋อคืออย่างนี้มันจะกัดใช่ปะ นี่ไงเออเนี่ยมันจะกัด คือเมื่อกี้ผมโดนกัดแหละ เมื่อกี้โดนกัดทีเดียวตาย นี่มันจะกัดมันจะกัด นี่มันงับงับ โว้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  อะไรอะไรอะไร เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะโดนไฟตัวเองโว้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา โว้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  เจ็บเลยเจ็บเลย อืม เจ็บเป็นไง อู้ เฮ้ยเดี๋ยวหูเวลเยอะเวลเยอะโอเคแหมอะไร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 โอ้ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่จบยังไม่จบเนื้อไฮด้าฮะต้องอร่อยแน่ๆเลยแหละกินไม่เป็นก็เดี๋ยวขุดแร่แล้วกัน <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วขุดสักเล็กสักน้อยเผื่อได้ใช้โอเคครับประมาณนี้แหละเอาจริงนะถ้าเทียบกันนะผมว่าลิชยากกว่าลิชมันยากกว่าไฮด้าอีกนะเว้ยแต่แค่แบบไฮด้ามันมีท่าวันช็อตไงถ้าแต่ถ้าเราไม่โดนอะก็ง่ายนะแต่ประเด็นคือผมไม่รู้ไงเลยโดนเลยเนี่ยสุดครับเบโอ้ต้องมีแท่งเบรดโอ้แย่ละเอามันคราฟได้เหรออ่ะฮะเรามีทำไมอ่ะเนี่ยแบนเนอร์นากาสกิลเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็เจออันแรกแล้วนะบอกเลยว่าหานานมากเลยแหละโอ้ก็แล้วคือแบบมีอันเดียวนะค่อนข้างจะสิ้นหวังเลยแหละเฮ้ยนี่ไงเจออีกอันแล้วว้าวไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลยอันเดียวแบบอันเดียวจริงๆนะฮะ ไม่มี ว้าว ได้ครบแล้ว กลับสิวะ กลับยังไงอะ เออ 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 ว้าว ว้าว แม่ กว่าจะเจอ โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆนะ แต่ผมว่าถ้าผมไปนรกน่าจะนานกว่านี้อีกอะ เพราะฉะนั้นผม เอ่อ มาที่เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะถูกละ เอาละ เอาละ ทำอย่างนี้ เดี๋ยวเก็บของกัน เอาละ เออ อย่างไง อ่าฮะ มาละ นี่แหละ ต่อไปต้องไปที่ขุดอยู่แล้วฮะ นี่ไง ทำยังไงนะ อย่างนี้ป่ะ เออ มาแล้ว ว้าว เท่จริง เท่มากๆเลยแหละ ส่วนพวกชุดก่อนนี่ <laughs> สี่นะ โอ้ดีนะเนี่ย เป็นชานได้ สมัยเลยมา ได้แค่อันเบกกิ้งหรือเปล่า ดาเมจแปดมากกว่าดาบเพชร อ้าว มาแทนเลยไหม ไม่ดี ดาบ ดาบเพชรดาเมจ มันมีชาร์ปเนตมันก็จะกลายเป็นเก้า แต่อันนี้มันมีไฟ เอาเป็นว่าเราเก็บไปทั้งสองอันเลยแล้วกัน ถือสองมือเลยแหละ เท่มากเลยนะฮะ แต่คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป้าหมายเราก็เสร็จไปตั้งนานแล้วแต่ผมแค่อยากได้ดาบอะ อืม คลิปหน้าเราก็จะจัดการสโนว์ควีนกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เย่ มา